ครับ
ผมก็รู้สึกดีใจครับ ที่ได้ทำที่ที่ได้ทำตามความฝันที่ตัวเองได้ใฝ่ฝันไว้ครับ
ฝันอะไรไว้ครับ
ฝันว่าเป็นอยากจะถ่ายถ่ายรูปสักครั้งหนึ่ง
เหรอ
ครับ
แล้วถ่ายแล้วนี่จะไปอวดใครบ้างครับ
ผมเลยครับ
อืม
อันดับแรกขอเป็นพ่อแม่ครับ
คุณพ่อคุณแม่ล่ะครับ แล้วต่อไปล่ะครับ
แล้วก็ญาติญาติทุกคนครับ
ญาติญาติทุกคนเหรอครับ ไหนขอดูโชว์ผลงานรูปที่เราถ่ายออกมาสวยๆบ้างสิครับ แล้วช่วยเล่าให้ฟังด้วยนะครับ ว่ารูปนี้เป็นรูปอะไรทำไมถึงถ่ายรูปนี้ออกมาอ่าโชว์รูปเลยครับ โชว์รูปก่อนครับ วางรูปยังไง โชว์รูปยังไงครับ
รูป ครูบันครับ
อ่ารูปครูบันนะครับ มีความรู้สึกไงกับครูบันครับให้โชว์รูปครูบันก่อนครับ
อ่าลูกลูกไอ้ดูหน่อยเร็ว อ่า นี่นี่นี่ด้านนี้
อ่า อ่า นี่ครูบันนะครับ อ่า ครูบันครับ เป็นมีความรู้สึกไงบ้างครับ ในการทำโครงการหัวใจถ่ายภาพครั้งนี้ครับ
ก็ก็รู้สึกว่า เราได้มีโอกาส ให้โอกาสกับเด็กที่ด้อยโอกาสนะครับ ว่า เรื่องนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่ผมมาและได้ได้มีความรู้สึกว่าน้อง น้องวัดเนี่ยเขาพัฒนาการได้ได้เร็วขึ้นและดีกว่าที่ครั้งที่แล้ว
ครับ
การถ่ายภาพเขามีหลักการในการถ่ายมีการจับกล้องยังไงรู้
ครับ ครับ
หลักการแล้วถ่ายภาพออกมาดีกว่าครั้งที่แล้วมากเลยครับเขามีการพัฒนามากแล้วเขาก็เคยพูดว่าเขาจะขอคุณปู่เขาซื้อกล้องแคนนอนตัวหนึ่งในวันเกิดของเขานะคะ
อ๋อ ครับ ครับ โอ้โหครับ
ก็จะใช้ถ่ายรูป เอาไว้ใช่ไหมวัดพูดอย่างนั้นใช่ไหม
อ่า ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ลงวันนี้แล้ว
คุณครูบ้านกับน้องวัดครับ
อ่าวันดีลูกสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ